มันจะออกงวดนี้แหละ
เลขสีแดงสี่เก้าหกเลขท้ายสามสองสามหกสรุปตัวเลขมงคลของวันนี้นะคะ
เนี่ยเลขเนี้ยเหมือนอาจารย์ให้เลย
ก็แล้วแต่ว่า เนี่ยตัวเลขจะซ้ำรู้สึกว่าสี่เนาะนี่ก็เป็น
เป็นตาเนาะเป็นตาใช่ไหมคะอาจารย์
ตัวเลขฝาเอ็มร้อยก็
เป็นคุณตา
ก็ดูนะคะ โชคเผื่อได้โชคได้ลาภก็ขอให้เป็นตัวเลขมงคลนะคะ ขนมไทยขนมลาวขนมเวียดนามขอให้ปังๆจ้ะยายเห็นเป็นอย่าง
ไม่เอามาเอามายังบ่ถึบ่เห็นอ่ะ
ให้อะไร
เห็นเป็นอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเยอะๆตาตายก่อน
อะไรเนี่ย แปดสามหนึ่ง
ใสสาม
อ่ะอันนี้คือคือสี่
คือเหล็กไทยหนูอ่ะคือคือเพิ่นให้เหล็กไทยคนโบราณอ่ะนะ
อืม
แต่ละเอาตาตาหมานแล้วแต่ดวงไผ
ไม่เห็น
แล้วแต่ดวงใครเนาะ
เห็นเป็นเหล็กหยัง
ปล่อยศูนย์สี่หนึ่งที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
เออ
ตีแมวเออ
เออ
แม่เห็นเป็นหยัง
สี่เหรอครับ
เจ้าเห็นเป็นอย่าง
นะ
เอาตา
ศูนย์สี่หนึ่งดิ
ศูนย์บอกครับ
เออคอยคิดว่าสุอีหยังเป็นอย่าง
เป็นแปด
แม่นเป็นแปลก
ก็ได้เป็นสามก็ได้นะ นี่นี่สามเหรอครับ
สามบอก
อาจจะสามนะ
โอ้ทหารนะสั่นเป็นสามบอก
อืม
ถ้าเป็นอันนี้เป็นสามเนาะ
เออ
อันนี้เป็นเลขหนึ่งหรือเลขเก้า
เนี่ยแล้ว
อันนี้เลขสี่
อาดวงใครดวง
เลขสี่
สี่หนึ่ง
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 อืม
สี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่
ถ้า
สามสี่หนึ่ง
สามเนาะสามสี่หนึ่งเนาะ
อ่ากลับไปกลับ
อืม
กูก็ได้เขียนเอาก่อน
อันนี้เด้อเขียนเด้อไปสิเขียนหยัง
เขียนและบอก
เดี๋ยวได้ละอ่ะไปจด
ว่าไป
ได้และบอก
ปากกาเพิ่นอันนั้นนะ
เอาเอาเอาไปเอาเอาไปเขียนหน่อยปากกาอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยมีปากกาอยู่ค่ะกระดาษก็มี
นี่นี่
เลขแรก
เอาเลขแรกมา อย่าหมุนเด้หมุนไม่เห็น อ่าแล้ว
อืม
เบาๆก็ได้ครับ
เออ แล้วก็อะไร
นะประสิทธิโชคนะ
อ่าสองเจ็ด
อืม
ก็แบบ
กี่นิ้วนะ
เก้าค่ะ อันนี้พับลง
อ่า โอเค
นี่ก็สวย
โอเคนะ
ครับ
นิ้วโป้ง
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
นิ้วโป้งไม่รวมครับหนูหักไว้ข้างหลังก็ไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมไม่รวมหักไว้ข้างหลังไม่ได้เขาเอาดิโป้ออกกันหนึ่งเขาบอกก็เป็นเก้า
อ่าเก้าเก้าสองเหรอ
เอาไปไว้ข้างหลังก็ไม่ได้เลยเนาะ
เป็น เจ็ดสองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสองเก้าสามตัวนี้นะเมื่อกี้อะไรนะเจ็ด
เมื่อกี้นิ้วเก้ามันห้อยลงมา เอาไม้ค้ำมา
เนี่ยหนูเห็นอย่างเงี้ย
เก้านะ
เออเก้าเดี๋ยวก่อนนะ เอามา มาเนี่ยที่รักเอามาใหม่เอาเอาเริ่มตัวแรกก่อนดีกว่า
หนูลืมแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วอ่ะอีกอันเก้าเจ็ดสอง
ใช่
เออคนนี้เขาไม่ชอบหวยว่ะมานั่งทำไมก็รู้
ไม่เคยถูกนะแต่ก็ไม่แน่นะเผื่อเผื่อไง
ปู
ครับ
ปูชอบไหม
ชอบอะไรอ่ะ
ครับชอบครับ
ชอบแบบเนี้ย
อะไรวะ
น้ำแดง
ไม่ใช่
นุ้ย
อืม
ชอบอะไรลูก
โอเค
อะไรนะไหน
ก็หนูบอกเมื่อกี้อะ
อ๋อชอบชอบชอบ
ไหน ไหนทำหน้าไงไหนทำมาปู่ก็ไม่เล่นหวย
อืม
สองอะไรประจานศูนย์สองเหรอ
หนึ่งสองสี่
อะไร อะไร อะไร
หัว
เออ จริงด้วย จริงด้วย เห็นไหมน่ะ
เขียนให้เจ็ดสองสี่
ก็นี่ไงนี่
อ๋ออ่าอ่า
เจ็ด
อืม
แล้วจะไม่ใช่เหรอ
อืม
อ่า
อะไรพระอาจารย์
ไม่รู้นิ้วเยอะนิ้วน้อย
มีตัดไหมเอาตัดสักชิ้นนะ
ก็นับเป็นสิครับผม
ก็สิบ
เก้า
เก้า
อืม
อ่ะเก้า
อืม
ใช่ครับ
โอเค
อย่าลืมแฟบแฟบ
อะไรวะ
แฟบแฟบแบบนั้น
เลขเก้าไง
สองเก้าสี่โอเค เข้าใจ
นิ้วเยอะเหรอ
เขียนก็
เลขเยอะ
แล้วเจ็ดไปอยู่ไหนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอตัวที่เขียนนะ
แล้วเจ็ดไปอยู่ไหน
อืม
อ่ะอันนี้ตอนตอนที่
อืม
เอ๊ะมันยังไง
กุมารประสิทธิโชคเขียนแรก
เขียนอีกอย่างบอกอีกอย่าง
เออพระอาจารย์
ก็นี่ไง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 
เหรอ
สอง
งงไม่เข้าใจ
อืมเจ็ดสองสี่
อืม
อ่า
ๆอ๋อ นี่มันเป็นเหมือนเก้าก็ได้
เจ็ดสองเก้า
เออก็ให้ดูเหรอ
ครับ
เหมือนเป็นเจ็ดก็ได้เหมือนเป็นเก้าก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันจะไม่ใช่ได้ไงที่หนูบอกอะ
เออ
อืมเก้าสองออกไปแล้ว
เออ
เราจะมาใหม่ก็ได้เหรอ
เก้าสองสองเก้าเจ็ดเก้าสองมีสี่ด้วย
จัดการเลยเนี่ย จัดการเลยเนี่ยอันนี้สับอ่ะสับนี้ให้เหลืองไว้เลย
ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปไม่ได้
โอ้โหเฉียดแต้มเดียวอ่ะ โอ้โห เฉียดแต้มเดียวนี่น่ากลัวมากเลย จะนะช่วยดูได้ข้างหลัง.